สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ผมก็มี หลวงปู่ทวด ปี13พระครูใบฎีกาขาว ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะมีตัวยัน ของหลวงปู่ทวด เขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ปี13นะครับลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับ ปิดทองเก่าเลย ให้ผู้ชมได้รับชมกันนะครับเป็นขอบ ช่องขอบ ปี13นะครับ เหมือนว่าจะมีฟัง เป็นเนื้อของ บางคุณพรหมหรือเปล่านี่ครับ ข้าวๆนะครับ ได้ชมกัน ท่านก็ได้ชมช่อง YouTube อื่นๆมาก็ เดี๋ยวแล้ววันนี้ผมก็มีโอกาสได้เอาหลวงปู่ทวดมาให้ท่านชมกันนะครับ ปี13แล้วผมก็มีพระ ให้ท่านชม นะครับยันเหมือนห้องปู่บุญเลยแต่ว่าผมก็ไม่รู้ที่มาที่ไปพระองค์นี้ เอาให้ท่านได้ชมกันถ้าท่านรู้ว่าวัดอะไรก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ อย่าก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับพระทรงเครื่องเลยเหมือนสมัย พระ หลวงรังปืน สมัย แล้วก็มียันเป็นพระล่อนะครับนี่ล่อรอยมีช่อชนวน ครับ หลังก็จะมียัน หลวงปู่บุญ แล้วก็มีนี่หนึ่งองค์นะครับนี่ก็ไม่รู้ที่เหมือนกันครับ น่าจะเป็นเนื้อดินสอพองครับเก่า ให้ท่านได้ชมกัน แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมในคลิปของผม ผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับให้ท่านได้ชมกัน นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบอกว่า สวัสดีนะครับ